ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะแกล้ง อีแก่นะครับเพราะมันหิวมากเลยตอนนี้ มันบอกว่าให้ซื้อลูกชิ้นมาให้หน่อยแต่ผมจะบอกว่าลืมเดี๋ยวผมใส่ใต้เบาะไว้ แล้วเรามาดู reaction ว่ามันจะมีอาการโกรธหรือจะมีอาการดีใจยังไง รอ มันขี่รถมาก่อนนะครับ
เอามอไซค์มาประหยัดน้ำมันกูอีก
ฮะ
เอามอไซค์มาเองประหยัดน้ำมันกูอีก
แม่เราใช้อันนี้รถมันไอ้จานจ่ายมันบ่ดีคือ
บ่
เอารอเที่ยวเนี่ยน่ะ
ลืม
อย่าสลอ
อีหลีแล้วจังออกไปซื้อข้าวเดียวขอยานมันเข้าบ่ทัน
เห็นบ่กูบอกแล้วว่ามึงสิลืมมึงก็บอกแต่บ่ลืม
เอียง เอียง
ลูกสิ้น
กูนึกหิวข้าว
ลูกสิ้น
เอาอยู่ใต้เบาะอยู่ใต้เบาะ
กวนตีนบ่มึงว่า
เอาเปิดเอาเปิดเอา
ห่วย
เด้อ
กูนึกหิวแหม
อารมณ์เสียด้วย
เออโมโหหิวเด้อ
เออ
ย้ำแล้วย้ำอีกแหม
โมโหหิว
อืม อืม มึงหิวข้าว
อืม อืม
นั่งขี่รถมาเห็นแตหัวพวกกูนั่งกูรู้
อืม ด่าเขาเต็มที่
ได้เดี๋ยวคนหิว
อืม อืม
เอาย้ำแล้วเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมมาคันลืมนี่ว่า
อื ม